เสียงรถอย่างดัง โอ้ my god ครั้งแรกเลยอ่ะ What the fuck ครั้งแรกเลยที่มีดาวนะครับ เดี๋ยวผมเก็บดาวซื้ออันนี้นะครับ เอออันนี้ท่านผู้ชมอาจจะถามผมนะครับทำไมซื้อกางเกงด้วย เพราะว่ากางเกงนี่มันไม่ถูกใจผมนะครับ ซื้อขี้เกียจซื้ออยากได้เสื้อผ้ามันสวยดี แล้วเอากางเกงหนาเอาก็ได้นะ นะแต่ผมมีแค่สามร้อยหกสิบหกเอง อยู่ดีๆก็ได้มาเลยแหละเนี่ย ใครพิมพ์อะไรมาอีก อะไรมันจะมาอีกวะเนี่ยกูกดจิกเลย ได้ดาวเย่ ได้ดาวอยากได้ดาว กูจากได้อันนี้ อันนี้ทำ ตัวอย่างเทพ กระปุกเอาครับกระปุกเอาคนจะซื้อได้ต้องจับต้องใช้เวลานะ เจ็ดวันเนอะ เจ็ดวันผมก็แบบแต่งตัวแบบเท่ๆแบบ แต่งตัวแบบตามใจนะธนูก็ ธนูเท่มาก ชุด เต็มชุดเลยเต็มขาดเลย ฟู อะไร ฮ่าฮ่าฮ่า ส่งรูปอะไรมา เออเขียนลืมใส่ รอเรือไปด้วย ผมคนพิมพ์ผิดนะครับ เนมอยู่ไหนวะนี่ ให้เพื่อนเป็นยูทูบเบอร์ อย่างเจ๋ง โคตรเท่ตรงปีกอะ เชี่ย เสียงยังดัง ภาพ ภาพนี่ นี่เอาภาพไปตัดต่อหรือเปล่าเนี่ย ข้างหลังดวงอาทิตย์มันแปลกๆแล้วมันมาจากไมค์ครับไม่ใช่เลย ก็เอาภาพเออตัวไปใส่ อืมเนี่ย โอ้ นี่เนมเก็บตังค์ซื้ออันนี้เลยเนี่ย เก็บเออดาวซื้อแว่นตาโคตรแพง อยากได้เออ อันนี้แล้วก็หมวกนะครับ อยากได้หมวกกับผมนี้ กับเออเสื้อผ้านะครับ นี่ผมเอาภาพปลอมใส่ ตัวดูไม่โหลด ภาพก็ไม่โหลด อะไรเป็นที่จริงไม่ใช่หรอก ไฟช้า ไม่มีข้อมูลนะ กด ชุด ชุดให้เขา ชุดอะ อะไรอ่ะ ชุดนี้ ชุดนี้แค่เออ อันนี้กับหมวกหมวกมันไม่เกี่ยวกับชุดหนูอ่ะ เออ นี่นี่ชุด ชุดเป็นกระโยงเลย ชุดแต่งกับกางเกง เดี๋ยวผมจะเอากางเกงนี้ใส่นะครับ แล้วก็รองเท้าก็ใช้ เออ เดี๋ยวไปนี้ รองเท้าก็ใช้รองเท้าหนาม เกี่ยวค้างกับคลิปนี้ไปก่อนละบาย กุดบาย เกมไม่เข้า